การสำรวจคลังสมบัติ ฉินมู่ในร่างปลอมตัวของทันปะโลได้ตามผู้พิทักษ์หลังเต่าเข้าไปในคลังสมบัติ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าที่เห็นจากภายนอกมาก ภายในเต็มไปด้วยแท่นบูชาทองคำที่วางสมบัติล้ำค่ามากมาย และสิ่งของส่วนใหญ่ล้วนเป็นอาวุธและเครื่องรางของขลังที่สร้างขึ้นจากร่างกายมนุษย์ เช่นกะโหลกและกระดูก นอกจากนี้ยังมีสมบัติล้ำค่าจากลัทธิอื่นๆ เช่นเจดีย์และสารีริกธาตุ ต่อมาการเปิดเผยความลับ ในระหว่างการสำรวจ ฉินมู่พบว่าสมบัติแต่ละชิ้นถูกปกป้องด้วยผนึกเวทมนต์ที่ซับซ้อน ซึ่งมีวิญญาณของผู้คนอยู่ภายในลูกบาศก์ใส หากพยายามเข้าใกล้ โดยไม่ได้รับอนุญาต ผีร้ายเหล่านั้นจะทำร้ายเขา ผู้พิทักษ์หลังเต่าใช้ยานสมบัติเพื่อปลดล็อกผนึกและนำทางฉินมู่เข้าไปลึกขึ้น ในที่สุดฉินมู่ก็พบกับร่างท่อนล่าง สีทอง ซึ่งเขาคาดว่าเป็นร่างของหมอผีอาวุโส ไม่ใช่ร่างของคนแล่เนื้ออย่างที่เขาตามหา เขาตระหนักได้ว่าหมอผีอาวุโสอาจสลับร่างท่อนล่างของตนเองกับคนแล่เนื้อเพื่อเพิ่มพลังอำนาจ ซึ่งทำให้เขาต้องหาทางแก้ผนึกที่ปกป้องร่างนั้น เพื่อนำไปสับเปลี่ยนกับฉินมู่ทดลองใช้วิชาขโมยสวรรค์และวิชามีดสับตะวันที่เขาได้เรียนรู้จากเท่าเป๋ซึ่งเป็นวิชาที่ออกแบบมาเพื่อการขโมยโดยเฉพาะ เขาสังเกตว่าเมื่อใช้ทั้งสองวิชาพร้อมกัน ความเร็วในการโคจรปราณชีวิตจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ทำให้เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่สายตาจะมองเห็นได้ ด้วยความสามารถใหม่นี้ ฉินมู่ใช้มือคว้าสมบัติจากแท่นบูชาทองคำได้อย่างรวดเร็วทีละชิ้น และทำให้คลังสมบัติถูกปล้นไปจนเกลี้ยง เขาอุ้มร่างทองท่อนล่างที่เขาพบเอาไว้ในอ้อมแขน และรู้สึกถึงความพึงพอใจจากการขโมยของที่สำเร็จได้เป็นครั้งแรกในชีวิต หลังจากปล้นคลังสมบัติของวังทองโหลหลันจนเกลี้ยงแล้ว ฉินมู่ได้ค้นพบว่ากระเป๋าหนังที่เขาเก็บมานั้นเป็นถุงมิติที่สามารถเก็บสิ่งของต่างๆได้อย่างไม่จำกัดน้ำหนักและขนาด เขาสามารถย่อยส่วนวัตถุขนาดใหญ่ เช่นเจดีย์พันริ้วธงและร่างทองท่อนล่างของหมอผีอาวุโส เพื่อใส่ลงไปในกระเป๋าได้อย่างง่ายดายรวมถึงสมบัติอื่นๆที่เขายกเข้ามาด้วย ต่อมาการสร้างความวุ่นวาย ฉินมู่ยังคงใช้กลยุทธ์สร้างความวุ่นวายต่อไป เขาปลอมตัวเป็นศิษย์หมอผีและใช้ยาหอมสาบสูญซึ่งเป็นยาที่เขาได้จากคลังสมบัติมาวางยาเหล่าหมอผีที่เฝ้าคลังทรัพย์สิน เมื่อมีคนล้มลงไปคนหนึ่ง ยาหอมสาบสูญก็แพร่กระจายไปทั่วบริเวณทำให้เหล่าหมอผีที่เหลือต่างหมดสติไปตามกัน หลังจากที่ฉินมู่สร้างความโอลหม่านในวังทองแล้ว เขารีบออกไปช่วยหลิงอีจิ๋วที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ เขารีบป้อนมะเดื่อมุกเพลิง เพื่อถอนพิษและรักษาอาการบาดเจ็บของพวกเธอ จากนั้นจึงพาทั้งสองหลบหนีออกจากวังทองโหลหลันอย่างรวดเร็ว โดยมีเป้าหมายคือการกลับไปที่บ้านพักในเมืองหลวงแห่งสันตินิรันดร์ หลังจากหนีจากวังทองโหลหลัน ฉินมู่ได้ช่วยหลิงอีจิ๋วและวัวเขียวที่ยังคงซึมจากฤทธิ์ยาหอมสาบสูญให้เดินทางลงจากภูเขาอย่างรวดเร็ว โดยฉุดทั้งสองคนให้ลอยเหนือพื้นดิน เมื่อถึงลำน้ำที่กั้นระหว่างเขากับอีกฝั่ง ฉินมู่ได้ใช้เสาไม้ไผ่ที่มีลวดลายเวทมนต์เพื่อสร้างแรงต้านทานกับน้ำบางที่ไร้แรงเสียดทานทำให้เขาสามารถพายเรือข้ามไปได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาขึ้นฝั่ง วัวเขียวและหลิงอีจิ๋วฟื้นตัวอย่างเต็มที่จากผลของมะเดื่อมุกเพลิง ซึ่งเป็นยาถอนพิษที่ใช้ต่อต้านยาหอมสาบสูญได้ หลังจากนั้นพวกเขาตัดสินใจพักที่หมู่บ้านของผู้สูงอายุแห่งหนึ่ง ในป่าที่ซ่อนตัวอยู่ เพื่อให้วัวเขียวได้พักผ่อนจากการเดินทางอย่างหนัก ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นต่างเข้าใจผิดว่าฉินมู่และหลิงอีจิ๋วเป็นคู่รักที่หนีตามกันมา และพยายามช่วยจัดการเรื่องราวของพวกเขาอย่างเต็มที่ ในระหว่างที่พักอยู่ในหมู่บ้าน ฉินมู่สังเกตเห็นเส้นแสงทองที่พุ่งออกมาจากวังทองโหลหลัน ซึ่งกำลังไล่ตามพวกเขามา แต่แสงนั้นถูกขัดขวางโดยแสงสีขาว ที่ส่องประกายคล้ายแสงมืดทำให้เกิดการต่อสู้ที่รุนแรงและรวดเร็วบนท้องฟ้า ซึ่งเขาคาดว่าเป็นคณบดีป้าซานที่กำลังถ่วงเวลาให้พวกเขาหลบหนีไปได้ การต่อสู้นั้นรุนแรง จนเกิดระเบิดแสงขนาดใหญ่ และกลุ่มควันดำรูปร่างหัวกะโหลก ก่อนที่แสงนั้นจะหายไปจากสายตา เมื่อพบค่ำลง และพวกเขาเข้าพักในบ้านร้างแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ฉินมู่ได้ยินเสียงและเห็นแสงดาวเคลื่อนที่บนท้องฟ้า เขาตระหนักได้ว่ามีภัยคุกคามเข้ามาใกล้ จึงรีบให้ทุกคนหลบเข้าไปในบ้าน และทันทีที่พวกเขาเข้าไป เสาแสงขนาดใหญ่สองต้นก็ตกลงมากลางหมู่บ้านทำให้บริเวณทั้งหมดสว่างไสวราวกับกลางวัน ในคืนนั้นฉินมู่และคณะพักอยู่ในหมู่บ้านที่ซ่อนตัวในป่าอย่างปลอดภัย เพราะการที่พวกเขาไม่ได้จุดไฟหรือทิ้งร่องรอยไว้ทำให้ราชาหมอผีที่ตามมาไม่สามารถตรวจจับพวกเขาได้ ด้วยพลังสายตาที่ส่องสว่างทั่วทุ่งหญ้าหลังจากที่ภัยคุกคามผ่านพ้นไป ฉินมู่มอบน้ำลายมังกรให้หลิงอีจิ๋วเพื่อรักษาบาดแผลจากการต่อสู้ และวางแผนที่จะออกเดินทางแต่เช้าตรู่ในเช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทาง ฉินมู่ได้พบกับเฒ่าบอดและคนแล่เนื้อที่ตามหาเขาจนมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ การพบกันครั้งนี้เต็มไปด้วยความยินดีและปั่นป่วน เมื่อคนแล่เนื้อได้พบร่างครึ่งท่อนที่เป็นของหมอผีอาวุโส แต่ไม่ใช่ของเขาเอง การสนทนาของเฒ่าบอดและคนแล่เนื้อยังคงเต็มไปด้วยการถกเถียงที่ชวนให้ปวดหัวสำหรับฉินมู่ ฉินมู่ได้อธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวังทองโหลหลัน รวมถึงการหายตัวไปของคณบดีป้าซานที่กำลังต่อสู้กับราชาหมอผี เพื่อถ่วงเวลาให้พวกเขาหลบหนี คนแล่เนื้อแม้จะพูดจาไม่เป็นห่วง แต่ก็แสดงออกถึงความกังวล และต้องการที่จะรีบไปช่วยคณบดีป้าซานขณะที่เดินทางไปพร้อมกันบนหลังวัวสีเขียว หลิงอีจิ๋วได้วิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองของดินแดนนอกกำแพงใหญ่ และสรุปได้ว่าวังทองโหลหลันอาจกำลังสนับสนุนผู้นำที่ต้องการรวบรวมอำนาจเพื่อต่อกรกับจักรวรรดิสันตินิรันดร์ซึ่งเรื่องนี้สร้างความกังวลให้กับพวกเขาทุกคน ในระหว่างการเดินทาง เฒ่าบอดแสดงความสามารถที่น่าทึ่ง เมื่อเขาสามารถมองเห็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในระยะทางไกลได้ แม้ว่าเขาจะตาบอดสนิทก็ตามทำให้ทุกคนโดยเฉพาะหลิงอีจิ๋วและคนแล่เนื้อรู้สึกประหลาดใจ และเชื่อในความสามารถพิเศษของเขาอย่างเต็มที่ และพวกเขาจึงเดินทางตามทิศทางที่เฒ่าบอดแนะนำเพื่อไปช่วยเหลือคณบดีป้าซานฉินมู่และคณะเดินทางเข้าใกล้ภูเขาที่การต่อสู้กำลังดำเนินอยู่ และพบว่ามีราชาหมอผี8คนล้อมคณบดีป้าซานไว้ในทุกทิศทาง โดยแต่ละคนมีรูปลักษณ์และพลังที่น่าสะพรึงกลัว เช่นราชาหมอผีที่มีหัวเป็นสัตว์ มีแขน8ข้าง หรือมีปีกงอกออกมาจากหลัง ทักษะของพวกเขานั้นน่าทึ่งมาก ถึงขั้นที่สามารถทำให้ภูเขาถล่มลงมาได้ การปรากฏตัวของคนแล่เนื้อทำให้ราชาหมอผีหัวนก ซึ่งเป็นขานสวรรค์และแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มต้องตกใจ แต่ก็สายเกินไป เพราะเขาถูกคนแล่เนื้อใช้มีดฟันจนขาดครึ่งตัว และร่วงลงมาจากฟ้า หลังจากที่ช่วยคณบดีป้าซานได้สำเร็จ แต่คนแล่เนื้อไม่ยอมช่วยเหลือทันที เนื่องจากรำคาญที่คณบดีป้าซานพูดมาก พวกเขากลับไปยังวังทองโหลหลันอีกครั้ง โดยที่คนแล่เนื้อได้ใช้พลังกายที่แข็งแกร่งของเขา เป่าทะเลสาบน้ำบาง ให้แห้งในพริบตาทำให้ทุกคนที่เห็นต่างตกตะลึงในความสามารถอันเหลือเชื่อของเขา การกระทำนี้เป็นการแสดงความท้าทายอันยิ่งใหญ่ต่อวังทองโหลหลันที่ได้เห็นความสามารถนี้ เมื่อคนแล่เนื้อเฒ่าบอด และชินมู่เดินทางมาถึงหน้าโถงศักดิ์สิทธิ์ของวังทองโหลหลัน พวกเขาได้พบกับหมอผีอาวุโสที่ใช้ร่างกายครึ่งล่างของคนแล่เนื้อ หมอผีอาวุโสจึงรีบเข้าไปด้านในเพื่อรายงานเรื่องนี้กับปรมาจารย์ของวังทองโหลหลัน ภายในโถงศักดิ์สิทธิ์มีโครงกระดูกทองคำนั่งอยู่บนแท่นบูชามากมาย และปรมาจารย์ที่อยู่ในสภาพผอมแห้ง ก็แสดงความไม่พอใจที่หมอผีอาวุโสยังหาทารกศักดิ์สิทธิ์ที่จะกลับชาติมาเกิดไม่ได้ และสั่งให้เขาคืนร่างครึ่งล่างของคนแล่เนื้อไป จากนั้นหมอผีอาวุโสก็เข้าไปในข้างใน และจัดการตัดร่างกายของราชาหมอผีอีกคนหนึ่ง เพื่อนำมาใช้แทนร่างของตัวเอง ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ